เอาละทุกคนถึงเบรก ใหญ่แล้วนะคะ มีเวลาหายใจอยู่นิดนึง ก็เลยมาทำคลิปอีกแป๊บหนึ่งทุกคน ในระหว่างงานเนาะมีการพูดคุยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งวันนี้สาวสว่างต้องไปทำงานอยู่ใน กลุ่มคนใหม่ หรือว่าโรงงานใหม่นั่นเองเนาะแล้วทีนี้ก็เจอปัญหาอยู่ที่ว่า จะมี คนที่ไปจาก สถานที่เก่าไปอยู่สถานที่ใหม่ แล้วก็จะมีปัญหาที่ว่า ทำงานไม่ได้ นะเขาก็เลยบอกว่านี่เธอถ้าเธอทำไม่ไหว เธอก็ไปยืนอยู่ข้างหลังก็ได้ เราก็เลยมองหน้าว่า เอ๊ะทำไมเธอถึงพูดอย่างนี้ ก็เลยถามเขาไปว่าทำไมเหรอ คนทุกคนเขาก็ต้องผ่านเครื่องกันไหมอ่ะ ถ้าเราเป็นพนักงานด้วยกันแล้วผ่าน มีประสบการณ์ตรงนี้แล้ว เราก็ต้องพยายามช่วยเหลือกันและกันสิ ก็เธอก็ต้องดูด้วยนะว่าเครื่องมันวิ่งเท่าไหร่ แล้วคนที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย มันเขาทำงานกันยังไง ขนมมันเป็นยังไง ก็เลยพูดอย่างนี้เนาะ เธอต้องมายืนอยู่ข้างๆฉันนะ เดี๋ยวเธอจะรู้ว่าทำไมฉันถึงอธิบายเธออย่างนี้ ก็เลยบอกหัวหน้า หัวหน้าก็เลยถามว่า เอ้า ถ้าเธอไม่ คือฉันพยายามช่วยก็คือแบบ ไม่ให้มีการโต้เถียงกันเขาพูด เราก็เลยบอกว่ามันไม่มีการโต้เถียงหรอก แต่ที่ฉันพูดกับเธอเมื่อกี้นะฉันก็พยายามอธิบายให้เธอเข้าใจว่า เวลาฉันมาฝึก เริ่มต้นสตาร์ทงานใหม่ แต่ละรายจะไม่เหมือนกัน ก็เลยพูดอย่างนี้ ฉันก็ต้องดู system ว่ามันเป็นยังไง ตรงนี้นะมันมีแต่ คอมพิวเตอร์สั่งงานทั้งนั้น แล้วฉันก็ไม่เคยทำในลักษณะนี้อยู่ที่นู่นน่ะ อยู่ที่สถานที่เก่า มันจะเป็น เขาเรียกว่ามันจะเป็นลูกเป็นปุ่มขึ้นมาแล้วเราก็กดใช่ไหมแต่ที่นู่นไม่มีค่ะทุกคน มันใช้คอมพิวเตอร์ทั้งแผง แล้วทีนี้เราก็ต้องดูว่า เราปิดเราเปิดเครื่องออกยังไง ก็เลยบอกมันใช้เวลานะ และที่ขนมมันไม่ออกไม่ลงหรือมันมีปัญหาเยอะๆ เพราะว่าเครื่องมันอ่ะ มันเริ่มแบบว่าติดหนักแล้วเราต้องฉีดออก ก็เลยพูดกับเขาอ๋อ ดีที่เธอเข้าใจตรงนี้ ไม่ใช่ว่าฉันเข้าใจอะไร แต่ฉันพยายามอธิบายให้เธอเข้าใจเพื่อนร่วมงานอีกคนที่เขายืนอยู่บนเครื่องด้วย มันเหนื่อยนะ มันไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อย ก็เลยบอกเขา พอนางก็เลย พูดง่ายๆเลยหัวหน้าก็เลยเดินมาพูดคุย ดีนะที่เธออยากจะเรียนรู้ ไม่ใช่ว่าฉันอยากจะเรียนรู้เพิ่มนะ แต่ฉันสงสารเพื่อนร่วมงานด้วยกันก็เลยอย่างนี้นะทุกคน แต่ถ้าเป็นคนชาติอื่นเขาไม่สนใจแน่นอน แต่นี่มันเป็นคนประเทศเดียวกัน ทุกคนมันก็เลยต้อง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอยู่สม่ำเสมอ คราวนี้เวลาเราทำอะไรเนี่ย เราก็ค่อยๆบอก ค่อยๆเตือนกันไป นั่นคือสิ่งที่เราทำนะ แต่ถ้าคนต่างชาติอีก เขาไม่สนใจค่ะทุกคน ถ้างานไม่มีในไลน์เขาก็จะนั่งเฉย บอกไม่ได้ด้วย นี่คือปฏิกิริยาที่เขาจะแสดงออกมา แล้วเราล่ะ นี่แหละสิ่งที่เราควรทำนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าเราเอาแค่เอาเบาะหน้าไปอย่างเดียว แต่เราก็ต้องดูคนข้างๆเราด้วย ว่าเขาไหวไหม ถ้าเขาต้องยืนอยู่คนเดียว ถ้าเขาไม่ไหวเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วทุกคน เจอกันใหม่ค่ะ